ค่ะหนูชื่อน้องลีนะนี่เป็นซุปปิโยไอเดี๋ยวกันแม่
อย่าเหยียบ
นี่เป็นซุปปิโย
อ่ะชี้อย่างนี้ นี่นะคะป้ามน
นี่นะคะประมาณนี้เป็นซุปปิโย และส่วนลูกนี้จะเป็นซุปปิโยลูกใหญ่กับซุปปิโยลูกเล็กที่ขาดนิดหนึ่งนะคะ แล้วซุปปิโยที่อยู่ตรงนี้
หนูอย่าเดินเข้าไป
มันจะสวยแบบนี้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ รูปหน้าดอกมันเนี่ยมันจะเป็น หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะหน้าตาที่เราเด็ดมาแล้วมันสวยๆนะคะแล้วมันก็จะสวยแบบนี้ค่ะ แล้วลูกสวนลูกนี้นะคะจะเป็นดอกลูกเล็กอุ่มๆ แม่คะถ่ายคลิปเมื่อกี้ไหมหนูจะบอกว่าสวัสดีค่ะหนูชื่อน้องลีน่าไหมคะ แล้วหนูอ่ะถ่ายคลิปนี้เอาไหมแม่ โอเคไหมเอา แม่คะ สวัสดีค่ะป้ามนวันนี้หนูจะมาถ่ายคลิปกับเจ้าเห็ดซุปปิโยนะคะ แล้วหนูอ่ะ
ไม่เดินเข้าไป
หนูจะถ่ายคลิป
ไม่แม่นั่งถ่ายอยู่นี่ก็ได้
หนูนั่งถ่ายเองหนูเป็นคนถ่าย นี่เป็นซุปปิโยนะคะทุกคน เราเด็ดมาลูกใหญ่ๆ
ไม่อย่าไปดึงเราไม่มีอะไรใส่
โอ้มีน้ำแข็งอะ หน้าตาของมันก็เป็น <laughs> หน้าตาของมันก็เป็นแบบนี้นะ ทำไมแม่ขายได้คนเดียวหนูถ่ายไม่ได้อะ หนูขอถ่าย
อย่าวุ่นวายกับแม่ได้ไหมหนู
ป้ามนถ่ายเป็น
ถ่ายให้เขาไม่ได้
ก่อไปเอากระแป๋ง
เอาไป
หนูไปคนเดียว
เดินออกนอกถนนไปก็ถึงแล้วไป ไปเร็วๆ ไปสิ อย่าเด็ดอย่าเด็ด
หนูจะถ่าย แม่หนูจะถ่ายด้วยมันปักมือด้วยอ่ะ
ถ่ายวิดีโอให้ป้ามนหนูจะลงให้ป้ามน ไม่เข้าใจเลย
ไม่จะมีเสียงเลย
ไม่มีเสียงดิก็ไม่
นี่เป็นเห็ดนะคะ
พูด
เห็ด
ที่ป้ามอนพูด
ที่หลานสาวไป
ดังไหม
เก็บกับเพื่อนจ้ะ
เขายังพูดให้เราเลยแต่แม่ไม่พูดให้เขา
พอดีให้เขาไปเก็บแล้วก็ให้เขาถ่ายมาที่บ้านพักตากอากาศของเขานั่นแหละจ้ะ มนก็เลยให้หลานนะถ่ายมาให้
แม่แค่ถ่ายรูปไม่กดวิดีโอ
ทั้งหมดนี้เป็นเห็ดนะคะ ที่พื้นเนี่ยค่ะ
กดวิดีโอปุ่มนี้
ไม่ใช่ว่าเป็นใบไม้หรือว่า อะไรนะคะ เป็นเห็ดทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย สีน้ำตาลน้ำตาลนี่คือเห็ดนะคะเนี่ย ทั้งหมดนี้เห็ดจ้ะ เพราะว่าถ้าเวลาขึ้นมันจะขึ้นเยอะมากเลย เพราะว่ามนก็เคยไปจ้ะมนก็ไปอยู่ประมาณ 2-3 ครั้งได้ 2-3 ครั้ง 4 ครั้ง 5 ครั้งได้ แต่ทีนี้เราย้ายมาอยู่ไกลแล้วก็เลยไม่ได้ไปเก็บกับเพื่อน อันนี้ก็เลยพอดีเพื่อนไปเก็บเพื่อนก็โทรมาบอก ส่งวิดีโอมาบอกว่าโอ้ยเห็ดเยอะมากเลย ก็เลยบอกว่าถ่ายรูปมาให้ถ่ายวิดีโอมาให้หน่อย นางไปเก็บกับลูกสาว ลูกสาวนาง ตัวเล็กๆน่ะ เป็นเด็กที่พูดเพราะจ้ะ เกิดที่เมืองไทย แล้วก็มา ย้ายมาอยู่ที่ฟินแลนด์จ้ะ ดูสิ ดูเห็ดดิ โอ้ยตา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 ยเห็ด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 ทั้งหมดเลย อันนี้จ้าเห็ดเห็ดเห็ดซุปปิโร่จ้าเห็ดซุปปิโร่
อืม
หมกใส่ไก่กระแซบหมกใส่หมูสามชั้นกระแซบแกงกระแซบผัดกระแซบผัดใส่หอย
ไปเอากระแป้งดิ
น้ำมันหอยกระแซบจ้า แซบทุกอย่างที่ทำเมนูนี่จ้าแกงกระแซบจ้าแกงใส่หน่อไม้จ้า โอ้ยว่ามาละอยากกินอยากกิน
เก็บได้เยอะนะ เก็บได้เยอะนะเนี่ย
ปา ดมามากไม้หลาย หลายแท้โพดโพแท้เห็ดจ้าเห็ดนางบ่ได้พากม่นกับพากเองจ้าโอ้ยเห็ดทั้งเบิดนี่จ้าอาลานอาลาน
แม่ถ้าไปเราไม่ได้มาแกะอีกแน่เลย
หนูก็กลับไปเอากระแตงชุดดิ
ตาเนี่ยเห็ดหมดเลยจ้าผลืดพลาดนี่นะจ้า
ไม่เป็นไร
เห็ดทั้งหมดนี่นะจ้าเห็ดนี่นะจ้าโอ้ย
ถ่ายวิดีโอนานแล้วเนี่ยป้ากลับไปเอากระแป๋งกัน
ป่าก็ไม่ได้รกนะจ้าแต่ว่าทั้งหมดนี่คือเห็ดจ้าเห็ด
ยังไม่ถึงเวลา
บอกนางว่าถ่ายรูปมาให้หน่อยนะ
9 โมงแล้ว
นะถ่ายวิดีโอมาให้หน่อยนะนางก็เลย คลิปแรกๆที่ได้ยินเสียงก็คือ
บอกอะไร
8 นาที
นางโปรโมท <laughs> นางก็จะ
โอ้ยป้ามนก็หา
ป้ามนบอกว่าถ่ายวิดีโอให้ป้ามนหน่อยนะดาราน้อย
ป้ามน
นางก็ถ่ายรูปแล้วนางก็จะโฆษณามาว่านั่นนั่นเนี่ยโน้น
ถ่ายมา 10 นาทีเหรอ
เพราะว่าป้ามนตื่นเต้นเห็ดเยอะมากเลยดูสิ
โอ้โห ทุกปีโอ
ไม่ได้ไปเก็บแต่ให้เพื่อนถ่ายวิดีโอมาให้จ้ะนี่ไง อันนี้คือป่าเห็ด
ทำไมป้า
ก็ติดกับบ้านนางนั่นแหละจ้ะบ้านนาง
พี่มนต์ก็มีทำไมป้ามน
ติดกับบ้านมักกินนางนั่นแหละ
ต้องดีใจด้วย
นางก็เดินไป
ทำไมพี่มนต์ก็มีทำไมป้ามนต้อง
แป๊บเดียวก็ประมาณ 2-3 นาทีก็
ตื่นเต้นด้วย
ถึงป่าเห็ด เพราะว่านางก็อยู่ในดงเห็ดจ้า
พระแม่
ดงเห็ดบ้านก็อยู่ท่ามกลางดงเห็ดจ้า
บ้านป้ามนป้ามนไม่ได้ปลูกเห็ดป้ามนไปเรียนอย่างเดียวไง
ให้นางถ่ายมาให้ ดูสิ
อ๋อ
ซูมเข้ามาก็มีแต่เห็ดทั้งนั้น ขอบคุณมากมายจ้า เจอกันใหม่กัน